ครับคุณผู้ชมครับอันนี้เราก็อยู่กับนีดาเลยครับ
ด้านไม่วะเฮ้ย
กูสองคนนี้มา
กูเล่น killer
เฮ้ยมัน
โอจีไป
เฮ้ยมัน
มันมอง
ดักอยู่วางกับดัก
มันมอง
เฮ้ยมันเจอผมมันเจอผมมันเจอผม
โจ๊กโจ๊ก stun stun ปั่นปั่นปั่นใครอยู่เนี่ยนี่ใครเนี่ยนัดปั่นไหม
ฮะ
ปั่นเถอะปั่นเถอะปั่นเถอะ
ปั่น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 
ใครจะเข้าก่อนนัด
เฮ้ย
ตู้บน
เข้าตู้เลยนะเข้าตู้เลยนะ
เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
มาแล้ว
เข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเต็มเข้าอีกคนเข้าอีกคนเออเข้าตู้เข้าตู้รอข้างหลังข้างหลัง
ถอยถอย
เอาเร็วเร็วเร็วคนแรกเออเดี๋ยวรออีกรอบรออีกรอบ เออ ไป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 
นอนแดงแม่งขึ้นสามตลอดเกม
มาตามใครวะ
เฮ้ยกูเข้าต่อกูเข้าต่อกูเข้าต่อ
รีบเข้ารีบเข้าตู้มันไล่แล้วมันไล่แล้ว ไล่ใครไม่รู้ไล่ใครไม่รู้ไล่ใครไม่รู้
ชิบหายสตันไปอีกรอบ
มันปั่นอยู่ข้างหน้าปั่นอยู่ข้างหน้าปั่นอยู่ข้างหน้า
เอาหัวร้อน เอาหัวร้อนแล้ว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 
มันแรงมันแรงกากมันแรงกากอยู่
หัวร้อนหัวร้อนฆาตกรหัวร้อนหัวร้อนไปดี ว้าว ป่า
ใครเจนโรมิโลวะ พี่โอปีใช่
ไม่ใช่ อะไรเจนโรมิโลวะตัวอะไรวะ
ตูดใหญ่อะตูดใหญ่
มาแล้ว
ตูดใหญ่
พี่โอปีเล่นอะไร
กู
ไม่พี่โอปีเล่นอะไร
เข้าตู้เสร็จยังเข้าตู้เสร็จยัง
ยังหมดกำลังอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โดนไปหนึ่ง
เขาได้มาฮิวก่อน
โอเคโอเคหมดกำลังหมดกำลังเสร็จแล้ว กำลังเสร็จแล้วหมดกำลังเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จหรออ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่ไปก่อน
เออมาแล้วเร็วเร็วเร็ว Oh no ขยับมาขยับมาขยับมา ขยับมาลูกขยับมาลูกถึงไหมวะถึงไอ้ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง
ได้ได้พี่ได้พี่ได้พี่ได้
เออไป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 
บล็อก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 
ไป ไป มันไล่แล้วมันไล่แล้ว
ไล่พุ่มมันไล่พุ่ม
มันไล่ฉันมันไล่ฉัน
ตู้ได้ตู้ได้ตู้บน
ตู้ไหนวะ
ตู้บน
มันมีสอง
ตู้บน
อ๋อ อ้าว
ผมว่ามันหลอนผมว่ามันหลอน
ตู้เดิมพี่ไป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 
ตู้ข้างเครื่องเหมือนเดิมตู้ข้างเครื่องตู้ข้างเครื่องตู้ข้างเครื่อง
ตู้ข้างเครื่องฮะ ข้างไข่เลยนะข้างไข่เลยนะ
อ้าวทำลายระเบิดอีกแล้ววะ
ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เรา3 วิ
ไหนวะ
ที่โอ้ยไอ้สัตว์กูโดนกูโดน
เอา
ผมก่อนไม่ใช่ผมก่อน
เอาไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน ไปช่วยก่อน
ผมก่อน
เฮ้ยกูอยู่
ไม่ใช่ผม
มันโดดข้ามมันโดดข้ามมันโดดข้าม
เอ้ยโดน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 ไปทีโดนไปทีเวน
ขอร้อง
มันมาไหมวะอุ้ยอุ้ยมันมามันมามันมา
Help me please ผมจะ stage 2แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
พี่มาช่วยได้มาช่วยได้มาช่วยได้
ไปช่วยจุนก่อนจุนจะ stage 2แล้วเอ้ยทันไหมวะทันไหมวะทันไหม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 ทัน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 ไปไปไปฮิวไปฮิวไปฮิว
ผมได้ช่วยผมได้ช่วยผมได้
ไปชิกำลังขึ้นไปแล้วกำลังขึ้นไปแล้ว
ไปปั่นไปปั่นไปปั่น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เซฟอะไรเนี่ย
ไปไม่ได้อ่ะ
มึงจะเล่นที่เดิมทำไม
พี่มันเห็นพี่มันเห็นเฮ้ยตาย
ไอกระบองเพชรนี่มันมาทำไมอะ
รีโคบไว้รีโคบไว้
รีครบอยู่รีครบอยู่
มันพา
มันหาไม่เจอ มันหาไม่เจอ มันหาไม่เจอ
เอ้ยเอ้ยมันหาเจอแล้วมันหาเจอแล้วเสานั้นแหละเสานั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวไปที่ตู้ไปที่ตู้กำลังไปกำลังไปที่ตู้กำลังไปที่ตู้กำลังไปที่ตู้
เสาเดิมเสาเดิมเสาเดิมไปเสาเดิมบล็อกขอบล็อกหนึ่งที
กำลังไปที่ตู้
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยอุ้ยยังไม่ตี
ทำอะไรไหม
หน้าตู้แล้วหน้าตู้หน้าตู้เอ้ยมันมาแล้ว
พี่เรามันอุ้มเสร็จนะแล้วพี่ค่อยเอา
โอเคโอเค
เออนั่นละ
เออเยี่ยมเยี่ยมสวยสวยสวย
วิ่งแบวนู้นวิ่งแบวนู้นเซฟวิ่งไปข้างหน้า
อุ้ยอุ้ยมันไล่ฉัน มันไล่ฉัน มันไล่ฉัน ไอ้
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวเทให้
จุกอยู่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 
ไปปั่นไปปั่นไปปั่นเลยเซฟมึงไปปั่นเลย
มึงแบบ
จุกอยู่
เออไปปั่น
มันไล่ฉันแล้ว
ตู้บน
เฮ้ย
พี่มาพี่พี่พี่มา
อยู่นี่มันอยู่
พี่เอาพี่รีบลงมาไป
ไป
panic panic panic
เออ
ตู้
ขึ้นมาแล้วเหรอขึ้นมาแล้วเหรออุ้ยอุ้ย
มาแล้วไปเลย
panic panic panic
มาเลย
panic
วิ่งหนีไป
เข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้วเอาหาย
เข้าตู้แล้ว
เอาลงไปแล้วเหรอปั่นไฟต่อก็ได้
เอ้างง
เข้า
ปั่นไฟก่อนปั่นไฟเอ้ยเครื่องนี้ต้องเสร็จแล้วเครื่องนี้
โอ้ย
เอาโดน
ไปไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
ฮิวนัดก่อนฮิวนัดก่อน เดี๋ยวไปปั่นให้เดี๋ยวไปปั่นให้
ลืมมองลืมมองลืมมอง
นี่ไหนมันไปแล้ว
อุ้ยถ้าเมื่อกี้พี่มาบล็อกผมทีนึงผมรอดแล้วน่ะ
เฮ้ยด้านบนด้านบนด้านบนได้ด้านบนได้ด้านบนได้
ด้านบนได้เหรอ ไปฮิวไปฮิว
บ้านเล็กเหรอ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 
โอ้โหมันมาแล้วพี่อยู่หลังผมดี
มันเอามัน
ไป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 
บ้านเล็กได้บ้านเล็กได้จุดบ้านเล็กได้
ไปมันตีมันตีปุ๊บเอา
It was at this moment that he knew he fucked up.
มันไม่สนด้วย
บ้านเล็กได้บ้านเล็กได้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเรา
เฮ้ยมันไล่ฉันแล้วมันไล่อ้าว
เรามาบล็อก
คานมาดิมึงคานมามึงคานมาคานมา
คานอะไรล่ะคานอะไรล่ะ เออไปเร็วไปเอ้ยไม่ทันนะ
ตายแล้วไม่รอด
Holy shit
กูช่วยจุนกูช่วยจุนช่วยจุน
อยู่ไหนวะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
สอดแนมหน่วยสอดแนมว่ะ มันมีคนดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย perk แมวสั่น perk แมวสั่น
ซ้ายพี่ทางซ้ายทางซ้าย
มันมาแล้ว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 ไปไหนแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
คืออะไรอ่ะ
อยู่ตู้หน้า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 
ประตูมันตู้แมนประตูแมนเมื่อกี้เร็วลากมาลากมาเร็ว
เอามันไม่เห็น
เปียวปี
ลากมาลากมา เอาแล้วมาไล่ใครอ่ะ
เอาเล่นโง่เมื่อกี้พี่นัท
เอามาไล่ใครอ่ะ
ไม่รู้เลยเดินต่อหน้าเลยอ่ะ
เออเมื่อกี้เดินผ่าน <laughs> ชิบหาย อยู่ตู้หน้านะตู้หน้า
เร็วเร็ว
เอามาไล่ใครเอา
คนหน้ากูไม่ตันวะตัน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 ได้ปะเนี่ยตันได้ปะตันได้ปะตันได้ปะ
เออ
มาตู้หน้าเร็วมาตู้หน้าเร็ว
ตู้หน้าตู้หน้าตู้หน้า
ตู้เนี้ยตู้เนี้ยตู้เนี้ย
ตู้ข้างหน้าเมื่อกี้ที่ว่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
สองคนวะ
ไม่คนเดียว
เต้มึงก็จะตายแล้วมึงยังจะห้าวหาตีน
มาเร็วแอบตู้แล้ว
บล็อก
แอบตู้แล้ว
เร็ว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 บล็อกอ่ะบล็อกบล็อกไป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 
เอาโง่เอาโง่
เอามันอยู่ไหนวะ
ในตู้นมันนี่มันอยู่ด้านนี้มันอยู่ด้านนี้มันอยู่ด้านนี้ เอ้ยดูนดูนดูน หัวร้อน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 แล้วหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว เฮ้ยแมวหมอนแมวหมอน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ใช้แมวอยู่เหรอ
คนนี้เขาอะไรกันเนี่ย
มันเห็นมันเห็น
เอา72 72
ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยอย่างน้อยก็สตันได้เยอะ
ไม่วันนี้เรามาไม่เน้นชนะเรา
พี่หลุดได้
เอาหา
เน้นสะใจเน้นสะใจ การอะไรกันนะ ที่หายแล้วมันเอาโมลิมาใช่ไหมสรุป
สั่ง KFC มาเฮ้ย
ไม่เป็นไรเราโดดตู้
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
มันใหญ่
มันเตรียมตัวมาดีแน่เลยมัน
เฮ้ย Trapper Trapper Trapper
อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย perk แมวสั่น perk แมวสั่น perk แมวสั่นเข้าตู้แล้วจ้า เงียบงัน เงียบงัน
มาพี่นายเราใส่ปั่นเราปั่น
พี่เข้าตู้แล้วใช่ไหม
เข้าตู้แล้วเข้าตู้แล้ว
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ
ท่านผู้ที่10ท่านเป็นอะไร
เฮ้ยมันมาแล้ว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  เอาเลยนะเอาเลยนะ3 2 1โดนไปดิโดนไปดิ ฉาย
ฉายไม่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มาบ้านเล็กได้นะมาบ้านเล็กได้นะบ้าน
ข่าวบ้านข่าว
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วไง
เอ้ยสตันไปทีสตันไปที อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแก
พี่เครื่องเสร็จเมื่อกี้พี่เครื่องเสร็จเมื่อกี้เครื่องเสร็จเมื่อกี้
มันไล่ฉัน มันไล่ฉัน
อะไรฉันเพนอ่ะ
เครื่องเสร็จเมื่อกี้
เอ้ยโดนได้จังใส
ตู้ข้างในนี้เข้าตู้ข้างในนี้
เครื่องเสร็จเมื่อกี้พี่เครื่องเสร็จเมื่อกี้
เครื่องไหนวะเอามันหาเดี๋ยวมันหา
เครื่องเสร็จเมื่อกี้
พี่นัทเข้ามาก่อนพี่นัทเข้ามาก่อน
กูจูก็ได้เดี๋ยวมึง มันเห็นกูมันเห็นกูไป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  What the fuck อ้าว วางผิดด้าน โดนกูโดนกูโดนอ้าวมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว อยู่ในตู้นอยู่ในตู้นอ้าวโดน
อยู่ในทุกช่วงเวลาอุ้ย
โมลี่เหรอ
หาหลุมเลยพี่หาหลุมเลยหาหลุมเลย
รู้แน่เลยเนี่ยเดินออกมาจ๊ะเอ๋ ยัง หาหลุม
ตู้อยู่ไหน ตู้อยู่ไหนมันเห็นฉันแล้วมันเห็นฉันแล้ว
ตรงนี้จุกได้อยู่ตรงนี้จุกได้อยู่
คนไทย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
ฉีกเลยฉีกออกเลยฉีกออกเลยฉีกออกเลย
เดี๋ยว มันเหมือน ถ้าเอาฉีกออกนี่คือมันเห็นแน่ๆตอนนี้คือมันเห็นแน่ๆมันหาหลุมมันหาหลุมมันหาหลุม ก็รู้ว่าดวงใครมันจะดีกว่าเจ้าฆาตกร
เฮ้ย
ดันขาดคำ ว่าแล้ว
วิ่งเล่นไปเปิดประตูอ่ะ ไม่พี่
ว่าทัน
พี่แอบก่อนพี่แอบก่อนใกล้ๆตรงนั้นแล้วรอมาค่อยเปิด มาแล้วค่อยเปิด
มันมาแล้วมันอยู่ไหน
มันไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยมันคงจะคิดว่าฉันเป็น
เปิดได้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 เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่ไปเปิดเลย
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวก่อน
มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ เอ้ยรู้ดี รู้ดี รู้ดี
แน่
อันแน่รู้ดีวางสองอันด้วย
มีวาง
รู้ดีโอ้โห ไปแล้วจ้าไปไหนละ
ไปแล้ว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 
ไปไหนล่ะ
ไปประตูไปอีกประตูไปอีกประตู
มันไม่ได้ไปนะ มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปเปิร์กแมวพี่ไม่เปิดอ่ะเปิร์กแมวพี่ไม่เด้งอ่ะ
ไม่เด้งอะดิแต่ไอเนี่ยเหยียบโดนแน่ๆ
เออพี่เอาเลยแก้เลยแก้เลยเอ้ยมา
ก็เชี่ยแล้วมันมาแล้วจ้า
แล้ว
มันเห็นแล้วจ้า
เห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้า อ้าวอะไรของมันวะ
มีหมุนหาหมุนหา
ที่เป็น
หมุนหา ยอมตายเพราะ entity ดีกว่า <laughs> ไม่ยอมตายเพราะเจ้าหรอก
มันไม่ยอมตายเป็นโดนขาแมงมุมกินนะ
ใช่ไง
ยอมตายเพราะ entity ดีกว่า หาไม่เจอ หาไม่เจอ
เอ้ย
เอ้ยอารมณ์เสีย
พี่ไปโชว์พี่โชว์พี่โชว์
อารมณ์เสียก็ตาย ดูงี้ไปประตูนู้นดีกว่า
ไอ้จุดไม่ได้แต้ม
<laughs> วางแถบวางแถบ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป Dead by Daylight นะครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ สนุกหรือเปล่า ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย